สวัสดีครับพี่น้องครับ วันนี้ผู้ใหญ่ลีกันจดซาวนะครับ จะพา พี่น้องไป พัฒนานะครับ ไปพัฒนา ของตำบลกะหวันของเรานะครับ ซึ่งจะ ไปพัฒนา ถนนเส้นหลักนะครับ เส้นจาก แยกเจเนียวมา ละหารซึ่งเป็น แยกหลักที่จะ เชื่อมต่อระหว่าง ทางไปขุนหาร กับ ถนน สายสองสี่นะครับ สักครู่นะครับก็จะถึงที่หมายนะครับ ตอนนี้ ทาง เทศบาลตำบลกะหวัน โดยท่าน นายกนำชัยปิติขุนหารนะครับ ร่วมกับ พี่น้องในเขต ตำบลกะหวันทั้งสิบสองหมู่นะครับผู้ใหญ่บ้านทุกหมู่บ้าน นะครับจะไปร่วมกัน ทำความดี นะครับของทุกเดือนนะครับ Big Cleaning Day นะครับ Big Cleaning Day สักครู่ก็คงจะถึงนะครับ ครับที่เห็นอยู่ข้างหน้านี้ก็คือทีมงาน จิตอาสา ทีมงานของกันจดซาวนะครับทีมงานของกันจดซาว จะไปสมทบกับหมู่บ้านอื่นๆ ที่แยก ตลาดสมปรารถนา แยกบ้านเจเนียวนะครับ ครับขณะนี้นะครับทาง หมู่บ้านต่างๆนะครับรวมทั้ง เทศบาลตำบลกะหวันนะครับได้มารวมตัวกันอยู่ที่ ตลาดสมปรารถนานะครับที่ แยกเจเนียวนะครับ ซึ่งจะเริ่มต้นจาก ทางแยกนะครับจากทางแยก บ้านเจเนียวนะครับจนถึง เขตบ้านเดือนะครับจนถึงเขตบ้านเดือ ซึ่ง หลายๆหมู่บ้านนะครับมารวมกัน ที่เห็นวันนี้ก็ เห็น มีบ้านกระเบาหมู่หนึ่งนะครับ บ้านตะลุงหมู่เก้ามาแล้วนะครับ ที่เห็นเห็นอยู่ แล้วก็บ้านจะเนียวหมู่หก บ้านจะเนียวหมู่สิบสองนะครับโดยเฉพาะหมู่หกนั้น ผู้ใหญ่ บ้านก็มานะครับผู้ใหญ่ อ ของหมู่ที่หก ธีรวัฒน์อินดีนะครับ แล้วก็หมู่สิบเอ็ดนะครับหมู่สิบเอ็ดก็ เห็นมาอยู่นะครับผู้ใหญ่วิจิตร วันสุดลนะครับก็ พา ชาวบ้านมานะครับก็ มากันหลายคนอยู่นะครับซึ่งจะมาเริ่มต้นจาก แยกจะเนียว ถึงบ้านเดือ วันนี้นะครับ ก็เริ่มกันแล้วนะครับเริ่มกันแล้ว แล้วก็มีผู้ใหญ่ หมู่ที่สองนะครับ
ตัดออกให้เบิดซะเฟื่องฟ้านั่น
ผู้ใหญ่หมู่ที่สองผู้ใหญ่จิ๊บนะครับ
<laughs>
ท่าน สมาชิก เทศบาลทั้งสองเขตนะครับโดยเฉพาะผู้ใหญ่ นิ่มนะครับสุกัญญนีปิติคุณหาร ได้นำทีมมาเหมือนกันนะครับ ซึ่งวันนี้ทราบว่า นายกนะครับเทศบาลตำบลกะวันนั้น ไปทำธุรกิจไปทำภารกิจนะครับที่อบจ.นะครับถ้ากลับมาก็คงจะ มาพบกับพี่น้องนะครับมาร่วม นะครับอำนวยการอำนวยความสะดวกให้ ทุกๆคนนะครับที่มาร่วมงานกันวันนี้นะครับ ตอนนี้ก็หลายๆหมู่บ้านก็ทยอยกันมานะครับสำหรับจิตอาสา พัฒนาเทศบาลตำบลกะวันนะครับ เส้นทางลาดยางระหว่าง เจเนียวถึงบ้านเดือนะครับ ครับที่เออพอดีเลยนะครับ รองนายกเทศมนตรีนะครับคุณ เจริญสิริสวัสดิ์นะครับที่ผ่านไปเมื่อสักครู่นี้ ที่เห็นแวบๆมาคือผู้ช่วย วัดสรเวชธรรมโทนะครับ พร้อมด้วยทีมงาน ก็ มานะครับมากันหลายคนอยู่สำหรับ บ้านเดือหมู่ที่สอง นะครับนี่ก็ผู้ช่วยหมู่ที่เจ็ดนะครับ ที่มองเห็นกันอยู่ตอนนี้ก็ ผู้ช่วยหลายๆหมู่บ้านนะครับ รวมทั้งอสมจิตอาสานี่ก็ผู้ใหญ่หมู่ที่สองนะครับ ที่เดินมาเนี่ย ตอนนี้เราก็เริ่มกันแล้วนะครับเริ่ม กัน พัฒนานะครับ สำหรับหมู่ที่เจ็ดของเราก็นำเครื่องตัดหญ้าจำนวนสองเครื่องนะครับมา ช่วยอันนี้ก็ น่าจะเป็นสทสุกัญญานีนะครับที่ผ่านสักครู่นี้ ร่วมด้วยช่วยกันครับทั้ง สมาชิกเทศบาล
ไปไปไป
ไปจากนู้นไปอย่างนี้ให้มาชนกันเลย
ให้มาชนกัน
ได้เฮเนาะไม่ได้เฮไหน
วันนี้ได้มาช่วยพัฒนา ของสุดยอดสุดยอดสุดยอด
เขตตำบลกะหวันเราครับ เยี่ยมมากเยี่ยมเยี่ยม
สำหรับสมาชิก เทศบาลตำบลกะหวันนะครับที่เห็นวันนี้ ก็เห็น มีสมาชิก นะครับจากเขตสอง นะครับคุณสาดลน้ำหวานนะครับ แล้วก็ท่าน ชาญเวชสะใบนะครับ ท่านศรีสาครจันรอง ท่าน สวัสดิ์เฟื่องฤทธิ์จากเขตหนึ่งนะครับซึ่งเป็นรองประธานสภาเทศบาล ที่เห็นเห็นกันอยู่นะครับ ก็หลายๆคนนะครับที่ เอ่ยชื่อไม่หมดนะครับ พูดง่ายๆว่าทั้งสมาชิกทั้งสองเขตนะครับมาครบนะครับมาครบ แล้วก็มีคุณ เพ็ญศรีนะครับผิวอ่อนนะครับที่ เห็นนะครับจาก เขตหนึ่งเขตสองนะครับจากเขตสอง แล้วก็คุณ เทวีจันสุขนะครับ เทวีจันสุข วันนี้ไม่เห็นไม่เห็นประธานสภานะครับไม่เห็นคุณอภิสิทธิ์ นะครับไม่อภิสิทธิ์สินสิรินะครับยังยังไม่เห็นนะครับ
ถนนก็เฮ็ดบ่ฮู้จักแล้วเป็นจังซี่เนาะ
อีกสักครู่ก็คงจะตามมานะครับ อ่าอันนี้ก็ เจ้าหน้าที่จาก
อืม
กองสาธารณสุข นะครับของเทศบาลตำบลกะหวัน มา อำนวยความสะดวก นำทีมงาน
ใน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 คนหารไปทั้งธกสแม่นบ่
นะครับ เอา ซาลาเปาเอาน้ำเย็นนะครับมาให้พี่น้องจิตอาสาของเราได้รับประทาน
อ่าๆ
ในขณะที่ กำลัง
ผมผมผมถามเพิ่นเบิ่งนี่นี่ละบริษัทที่สามเพิ่นว่าไอ้พวกชาวบ้านแถวนั้นน่ะเพิ่นว่า
พัฒนากันนะครับ ตอนนี้ก็ พัฒนากัน ได้สักพักหนึ่งแล้วนะครับสักพักหนึ่งแล้ว ก็จะ ทำไปเรื่อยๆนะครับ จนถึงทางเข้าบ้านเดือนะครับ ก็คงจะ เที่ยงพอดี ก็คงจะเสร็จนะครับ ครับที่มองเห็นเสื้อลายๆนี่ก็คือผู้ใหญ่ ทศพรแซ่ตังนะครับผู้ใหญ่บ้านสะเบาหมู่ที่หนึ่ง
ตอนนั้นว่า
นี้ ตัดหญ้า
เออ
ด้วยตัวเองเลยนะครับ ช่วยตัดหญ้าด้วยตัวเอง
ช่วย
ยูทูบเบอร์เหรอ เออ รักพี่เหรอ
วางวางวาง
ถ่ายวิดีโอนะ
มันต้อง มันต้องไอ้ไอ้นั่นมาตัดเนาะ
นะ
อันนี้ก็ตัดไอ้
โอ้ไม่ไม่ได้ไหม
นะ
ไอ้ไอ้มันตัดแต่ใบอ่อนๆไอ้เครื่องตัดนั่นนะเครื่องแต่ง ตัดได้แต่ใบอ่อน
ผมเห็นเขาตัดชาดัดอยู่นะ
เหรอ
เคยลุงถึงตัด ได้นะเนี่ย
ก็เราไม่ได้ตัดกันที่มัน ไอ้เนี่ยเฉพาะไอ้ที่งอกมาใหม่ๆนะ
นั่งให้กำลังใจตาดีกว่า
ได้ครับ ได้ได้
ตาอุทัย
เอ้ย เอาไหนได้ไหมไหน
ของผู้ใหญ่เกรงใจ
ของใคร ของผม
ของของพี่
อ๋อ
นี่เราเราทำของผู้ใหญ่
นู่นไงวัดเดือก็ทำมาแล้ว ทางนู้น ถึงนั่นแหละ
เข้าสบาย
อืม
หายใจไม่ทัน แต่มันร้อน นู่นต้นนั้นเอาไว้ก็ มันไปหาสายไฟ
อืม ดีค่ะ
นี่นะตัดทิ้ง
ตัดทิ้งไปเลยตัวนี้
ไปไปไป เจ้าของนาเขาจะว่าไหมคะ ไปอุ้มไป
ฮะ
เจ้าของนา
ไม่ไม่ว่าหรอกไม่ว่าอะไรมันจะโดนสายอยู่นั่น
นี่เจ้าของนาอยู่
ใคร อุ้มเลย ให้บอกว่าไปอุ้ม
เออบอกเลยตัดเลย
สายสายไฟใครอ่ะ ไม่
อ๋อเทพผิวงามเลยนะ
ที่ที่เลี้ยง
นะ
ฝั่งโน้นก็เข้าไปเลี้ยงวัวไอ้เลี้ยงหมู
เอา มาเลี้ยงหมูอยู่นี่หรอเปล่า
ไม่อยู่นู่นอยู่ในนา
ลุงลุง ตัดตัดต้นนั้นด้วย
เอาเครื่องนั้นแหละตัด
ไม่ลงมานี่เลยตัดตัดลงมานี่เลย
เห็นเห็นเห็นมันห้อยมาไหมเนี่ย ไม่เห็นบ่โอ้ไอ้ไอ้เลี่ยนเลย ไอ้บุญขาวนี่ ไม่เห็น อืม ตาสุบินตัดเลย ตัดเลยตัดเลย เมื่อเชือกอยู่ในรถนั่นไง สายไฟนั่น สายไฟนั่นแหละเอามาแทนเชือก เคลื่อนค่อยคน
ไหนนะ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 เอาเห็นมาก่อนครับ
คนกำลังเยอะๆเนาะจะได้ช่วยกันดึงไง
ไม่ต้องเอาเลย
ถ้าลมเหมือนเมื่อเมื่อวันก่อนนั้น มีสิทธิ์ไหมเนี่ย สายไฟขาด
ครับ
ครับตอนนี้ท่านนายกเทศบาลตำบลสวายก็
ไหนว่าไปอบจ
เดินทางมานะครับมาถึงแล้วนี่นะครับ มาดูแลพี่น้องเรานะครับพัฒนาในวันนี้นะครับ ครับพี่น้องหลังจากร่วมกันพัฒนา เส้นทางหลักนะครับจาก สี่แยก จากสามแยกบ้านเจเนียวนะครับ ก็มาถึง ทางเข้าบ้านเดือ ก็ใช้เวลานะครับ ถึงเที่ยง ตอนนี้ก็ แยกย้ายกัน กลับบ้านนะครับ ซึ่งก็ขอขอบคุณนะครับ จิตอาสาของ ทีมงาน กันจดซาวนะครับที่มาช่วยกัน ช่วย ทางเทศบาล วันนี้มี เจ้าหน้าที่เทศบาล นะครับ ทุก สังกัดนะครับทุกสังกัด ไม่ว่าจะเป็นสังกัดกองช่าง นะครับสำนักปลัดไม่ว่าจะเป็น ลูกจ้างชั่วคราวอะไรก็แล้วแต่ ก็มาช่วยกัน พัฒนานะครับวันนี้ ซึ่งทาง ทีมงานกันจดซาวของเราก็ก็มาร่วมด้วยช่วยกัน นะครับ ก็เสร็จสิ้นภารกิจนะครับก็ เดินทางกลับบ้าน เดือนหน้าก็ว่ากันใหม่นะครับ ถนนเส้นใหม่ ผลัดเปลี่ยนกันไปทุกเดือนนะครับ ผลัดเปลี่ยนกันไปทุกเดือน โดยเป็นโครงการนะครับ Big Cleaning Day อาศัยความร่วมมือจาก จิตอาสา นะครับทุกๆ ฝ่ายนะครับ ไม่ว่าจะเป็น ชุมชน ไม่ว่าจะเป็นเทศบาล นะครับ ทั้ง ท้องที่ท้องถิ่น ก็ร่วมกัน ทุกฝ่ายนะครับ